เป็นคนขี้อายไม่กล้าออกกล้อง ก็เลยลองมาขายบน TikTok ดู เพราะโค้ชบีบอกว่าขายบน TikTok มันไม่จำเป็นต้องออกกล้องผ่านไป 5 วันกับยอดขาย 108,000 บาทครับผม นี่คือผลงานของลูกศิษย์โค้ชบีเองนะครับผม สินค้าที่ขายก็สุดแสนจะธรรมดา แต่การขายของบน TikTok มันมีข้อได้เปรียบมากมาย ที่คนไม่เคยขายยังไม่รู้ครับผม การขายของบน TikTok นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำคอนเทนต์หรือคลิปที่ดีเดอะไรนะครับ ขอให้เป็นแค่คอนเทนต์ที่มัน real ๆเข้าถึงง่ายๆนะครับ พูดจาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละครับ ขายดีทีเดียวเชียว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครนะครับรู้ว่าตัวเองประดิษฐ์ไม่เก่งแอปสวยแอปหล่อไม่เป็นนะครับ คุณเหมาะกับ TikTok มากครับ เพราะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ชอบอะไรที่ real ๆขายได้จริงครับผม แล้วที่สำคัญมันไม่จำเป็นต้องออกกล้องด้วยครับผม ลูกศิษย์โค้ชบีคนนี้ครับ ใช้อีกหนึ่งเทคนิคครับ คือการไลฟ์สดแบบไม่ต้องออกกล้องครับ เห็นแต่มือครับผม แล้วก็พูดไลฟ์สดขายครับผม นี่แหละครับที่ทำให้เขาได้ยอดหลักแสนภายในระยะเวลาแค่ 5 วันเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่าลูกศิษย์คนนี้ของโค้ชบีขายอะไรตามไปดูช่องเขาได้เลยครับผม เห็นไหมล่ะครับว่าสินค้าที่เขาขายนั้นเนี่ยสุดแสนจะธรรมดาไม่ได้มีอะไรวิเศษเลยครับ ทุกคนสามารถเติบโตได้บน TikTok ครับผม ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากหารายได้บน TikTok นะครับผมแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชบีได้เลยคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับมี 2 แบบนะครับ แบบแรกคือแบบออนไลน์ครับเป็นคอร์สออนไลน์พร้อมเรียนได้ทันทีครับผมสมัครตอนนี้เข้าเรียนได้เลย เป็นคอร์สไม่มีหมดอายุอยู่ได้ตลอดชีพนะครับเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ปรึกษาได้ตลอดชีพถามกันจนกว่าคุณจะขายดีเลยทีเดียวแหละครับและแบบที่2นะครับคือเรียนสดเจอตัวโค้ชบีเป็นๆครับซึ่งรอบต่อไปครับผมจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนนี้ครับผมที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย 24 ครับผมเรียนกันตั้งแต่เช้านะครับจนถึง 5 โมงเย็นและใครที่เรียนคอร์สสอนสดนะครับจะได้คอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดไปแถมให้ไปด้วยนะครับและในวันที่เราเรียนสดกันนั้นเนี่ยโค้ชบีจะตั้งกล้องเอาไว้ครับบันทึกการสอนสดเพื่อให้คุณสามารถกลับไปย้อนทบทวนได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุครับผมและแน่นอนครับถ้าคุณได้เจอตัวโค้ชบีเป็นๆแล้ว คุณสามารถให้โค้ชบีวิเคราะห์ช่องให้คุณได้ หรือมีปัญหาอะไรติดขัดสามารถสอบถามโค้ชบีได้โดยตรงเลย แล้วในวันนั้นนะครับโค้ชบียังจะแจกหนังสือเล่มนี้ครับจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok ครับเป็นหนังสือที่ short note สาระสำคัญที่โค้ชบีใช้สอนในวันนั้นให้กับคุณด้วยนะครับผมและคุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะตามเขาไม่ทัน คุณไม่ต้องห่วงครับว่าคุณเป็นมือใหม่ยังไม่รู้จัก TikTok มาก่อน คุณก็สามารถเรียนได้เพราะโค้ชบีสอนคุณเริ่มจากศูนย์จริง ๆ ตั้งแต่สมัคร TikTok กันเลยทีเดียว และถ้าเกิดใครไม่เก่งโซเชียลไม่เก่งโทรศัพท์มือถือกลัวตามเพื่อนไม่ทันไม่ต้องห่วงอีกเช่นกันครับเพราะโค้ชบีมี staff คอยช่วยดูแลอย่างทั่วถึงครับแค่คุณยกมือขึ้นเท่านั้นแหละครับ staff โค้ชบีจะรีบเข้าไปประกบคุณ แล้วก็ถามคุณว่าพี่คะพี่ไม่ทันตรงไหนคะเดี๋ยวหนูช่วยยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเติบโตบน TikTok หารายได้จาก TikTok นะครับแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชบีได้เลย และโค้ชบีกล้ารับประกันเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าคอร์ส TikTok โค้ชบี เป็นคอร์สที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ในการหาเงินออนไลน์และหาเงินบน TikTok กดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์และกด repost ให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโค้ชบีมีคลิปอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์